สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ดูกระรอกพี่น้องมาดูกระรอกในสวนจ้า ตัวใหญ่มาก นางเกาะอยู่บนใบกล้วยเลยพี่น้องค่ะ ภาพก็จะสั่นเนาะ ปลูกมะละกอปลูกอะไรวะพี่น้องเอ้ยนางกินหมด เวลานาง มะละกอข้างล่างอ่ะพี่น้องสุกไม่ได้เลยนะ กล้วยมะละกอ นางจะกินหมดแหละ ดูนางดูนางดูนางพี่น้องไม่ยอมไปไหนเลยเกาะแน่นเลยนะ ตัวใหญ่มากเลย นางจะฟังนะนุ่นตัวอยู่ข้างในพี่น้อง กระรอกเยอะมากในป่าเนี่ย ดูดิพี่น้องดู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 ไม่ยอมเกาะไม่ยอมไปไหนเลยนั่นน่ะ นิ่งเลย ตัวบักเอก จะมีลูก น้อยๆก็มีนะพี่น้องรังเขา เยอะมากเลยในนี้ เพราะต้นไม้ต้นใหญ่มันจะเยอะเนาะ นิ่งเลยฉลาดมาก ไม่ยอมกระดิกกลัวคนเห็น ดูภาพก็จะมืดๆหน่อยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยหมอกเยอะมากเลยช่วงเช้าๆอ่ะ ไม่ไปไหนพี่น้องไม่ไปไหน เกาะนิ่งเลย นางไม่ไปไหนนะ สาวอุบลก็จะไปแล้วนะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องค่ะ โชคดีวัสุโกสุขคนค่ะ สวัสดีจ้า สาวอุบลจะไปเปลี่ยนน้ำหอยจ้ะพี่น้องจ้า ดูพี่น้องดู ต้นกล้วยโดนฝนกำลังแตกขึ้นเต็มเลย อันนี้ที่แสงแสงอะดอดแดดมันส่องนะพี่น้องนะ สวยงามมากเลยต้นกล้วยดูดิ สวัสดีจ้ะพี่น้อง